โอเคก็กราบสวัสดีคนนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันต่อนะครับวันนี้จะมาสร้างบ้านกัน EP นี้ เอาชีวิตรอด100 วันเนาะ นี่ก็ได้วันที่เท่าไหร่แล้วเราก็ ไม่รู้ครับลืมแล้วนะครับ ก็ต่อจาก คลิปที่แล้วเลยครับ เดี๋ยวนี้จะมาสร้างบ้านกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง สร้างแบบสไตล์ง่ายๆนะครับ เราไปตัดไม้โอ๊กก่อน ปลูกไม้โอ๊กไว้หน่อยก็ได้ อยากได้ไม้โอ๊ก วัวดีวัว ดูที่มีแต่ต้นเบิร์ดไม้เบิร์ดเต็มเลยทุกคน ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก่อนนะครับ ไม้โอ๊กที่ไหนวะไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กใช้ไม้เบิร์ดก็ได้วะ ต้องรอให้มันโตก่อนนะครับต้นไม้เรา ตัดไป อ้าวไอ้เหี้ยพังเลย ใส่กลายเป็นหนัง นี่เอาด้วยครับ ตัดหน้ากูนี่ โอ้ยกระตุก ตายไปซะ ไง เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับซียูซะ นะครับ นี่เลยทำตรงนี้เป็นพื้นที่บ้านเรานะครับ ใครเข้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องหาพื้นที่ในการสร้างบ้านนะครับ เราค่อยไปฟาร์มแร่เหล็ก ครับพัวก่อนครับ เอาไปขุดดินนะครับ นี่ขุดตรงนี้ ให้มันเท่ากันก่อน จะสร้างแบบง่ายๆนะครับทุกคน น้องงัว สร้างสัก2ชั้นนะ นี่ทรงอะไรครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรานอนก่อน วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่เท่าไหร่แล้ว นอนครับนอนเดี๋ยว monster เกิดเดี๋ยวจะกวนเราสร้างบ้านนะครับ วางไว้ครับวางไว้ ต้องตัดตัวนี้ออกด้วย เคลียร์ดินด้วยเคลียร์ดิน นี่บ้านเรา ไม่เท่ากันด้วยเป็นไงล่ะ นี่ต้องตรงนี้ไอชิบหาย ต้องขุดหินด้วยเป็นไง พอไหมแค่นี้น่าจะพอไม่ต้องเอากว้างมาก ก็จุด เอาขังตัวเองอีกกู ต้องให้มันจบกันนะฮะ ได้ปะ นี่ไงได้แล้ว พังแล้วด้วย ครับที่ขุดด้วยแล้วก็ครับขวานด้วยครับ เอาแล้วเหมือนตอนนี้ของจะเต็มตัวแล้ว นี่ทิ้งไป ไม่ได้ใช้นะครับ เนื้อซอมบี้ กินแอปเปิลกันดีกว่า กินแอปเปิล นี่ครับทางเข้าเรา พื้นเราจะใช้เป็นไม้โอ๊กนะครับให้มันตัดกันหน่อย เนี่ยขุดไปเลย ขุดไปเลยครับขุดไปเลย จะขุดลงดินทำไมล่ะเนี่ย ต้องหาเหล็กอะทุกคน โอ้ยพัง เนี่ยตัดกันดีเหลือเกินเนี่ย ประตูเราเนี่ยจะใช้เป็นสีอะไรดี ประตูไม้อะไรดีทุกคน ไปทุกคน เราว่าเราต้องลงเหมืองแล้วล่ะ ขาหีบก่อน ของเยอะไปหมดเลย โอ้แล้วดูวาง เก็บไว้ เอาไม้ไปซะหน่อย อันไหนที่มันเยอะแล้วก็จะเก็บนะ เชือกไม้นี่ก็นี่ ทอดในหินไป โอเคครับเรียบร้อย แต่ต้องครับทอดเพิ่มก่อน เอาไปด้วยเลยเดี๋ยวเผื่อมันมีอะไรพังนะครับ เดี๋ยวจะไปหาแร่เหล็กกัน นี่เลยขุดตรงนี้เลย เนี่ยถ่าน ขุดไปไม่หมดมาจาก part ที่แล้ว ดิ่งนะครับขุดดิ่งเลย จะเจอหรือไม่นะครับ มารอลุ้นกันเลยครับทุกคน เลี้ยวมั่งเลี้ยวมั่งเลี้ยวมั่ง อันนี้ไงเจอเหล็กเจอเฉยเจอตรงนี้ด้วย ครับเจอเหล็กแล้วฟาร์ม มองไปทางขึ้นด้วย หมดอย่างดูดีๆนะครับ ขุดไปเลยครับขุดไปเลย จะพังอีกแล้วเนี่ย ฐาน พังอีก ฐานนี้ก็จำเป็นนะครับทุกคน ฐานก็จำเป็นนะครับ หมดยังดูดีๆ นี่จะลองลงไปลึกๆนะครับทุกคน จะลองลงไปลึกๆกันนะครับ ขุดเป็นบันไดวนเลย เฮ้ย นี่มันน้ำอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เจอน้ำเฉย แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ย แล้วทุกคนเราตอนนี้ก็เจอเป็นบ่อน้ำนะ เราก็จะ ปล่อยมันไป เราได้เหล็กมา6อันก็น่าจะเพียงพอกับการครับพัวอยู่ครับดาบนะครับ ไปขึ้นกันดีกว่าไม่รู้มืดยังนะครับ แต่เดี๋ยว ที่6ได้แล้วมั้งครับคนน่าจะเป็นวันที่6ครับ เดี๋ยวเราเผาเหล็กกันก่อน แล้วก็ได้มา6ครับ น่าจะวันที่6ครับทุกคน ทีนี้ดูโครงสร้างบ้านเรา เราสร้างกันต่อสักหน่อย โอเค นี่ก็น่าจะพอ แค่นี้นะครับความสูง ใครที่เข้ามาดูแล้วไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อันนี้ก็ต้องทุบนะครับ เดี๋ยวพวกเราพังเลยแล้ว เดี๋ยวรอเหล็กก่อนครับเหล็กเผาอยู่ รอสักครู่ เรียบร้อยหมด อยู่ในนู้น อยู่ในกล่องนะไม้เราเดี๋ยวเราเอาไม้เพิ่ม นี่ไงเต็มเลย2กองนะเยอะไม่เยอะ ประมาณนี้ เยอะไม่เยอะมีทั้ง2กอง ประมาณนี้ เอามานี่ เอามานี่สิ นี่ เพื่อได้โคตรเยอะเลยทุกคน 2 กองเนี่ย โอเค นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เราก็ลืมเดี๋ยวเราค่อยไปดูในการตัดต่อที่หลังนะครับ เราก็ได้เหล็กมาจำนวน 6 ก้อนนะครับทุกคน เราค่อยไปหาเพิ่มใน part หน้านะครับ 100 วัน ฉบับ Minecraft นะครับ ตามบัตรใน Minecraft เลย น่าจะประมาณมีประมาณ 10 EP นะครับ นี่แหละเราก็จะไปเล่นเอาชีวิตรอดต่อนะครับ เราก็จะไปเล่นเอาชีวิตรอดต่อใน จากนั้นก็ทำหน้าต่าง ตรงนี้น่าจะทำไม่ได้ มีนี่ นี่ขุดไปเลยครับ เจาะหน้าต่างด้วย โอเค เดี๋ยวนี้ก็เจาะอยู่แล้ว เดี๋ยวทรายอยู่ไหน นี่ไง มีทรายใกล้ๆบ้านเราเลยทุกคน โคตรสบาย ตอนนี้ต้องคับพวกก่อนนะครับ นี่ไง ทุกออโต้ครับไปก็ไม่ได้ใช้หาอะไรเลย พวกครับ พวก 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 เดี๋ยวเราเผาทรายรอไว้เลย เลยเตาครับเลยเตา มันไม้ นี่มันไม้เอาไม้ไปใส่ทำไม มีดอกไข่ไก่ด้วยเป็นไงล่ะไก่ โอ้โหเจาะต้นไม้ด้วยเป็นไงล่ะ เป็นปวกแล้วล่าสุด เท่ากันยัง อีกบล็อกหนึ่ง โอ้โหต้นไม้ก็เต็มเลย ร่วง โอเคครับเรียบร้อยเสร็จแล้ว เจาะหน้าต่างหน่อย เรียบร้อยครับผม เสร็จไปที่เรียบร้อยบ้านเรา เหลือปูพื้นนะครับเดี๋ยวเราไล่ปักท็อตกัน ปักหน้าบ้านด้วย monster จะได้ไม่เกิดนะครับ ทำการย้ายเตียงกันก่อน ย้ายเตียงก่อนอย่างอื่นเดี๋ยวเราค่อยย้ายนะครับผม นี่มุมนี้ไปเลยนอน แล้วเราก็สร้างหลังซะใหญ่เลย โอ้โหยังกับจะอะไรไม่เป็นไรครับ ทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ซีผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืม บ๊ายบาย